สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน
ทำเอาหลายคนเป็นห่วงและสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อล่าสุดนาราเคปกระเทยเน็ตไอดอลชื่อดัง ที่จัดงานวันเกิดสุดยิ่งใหญ่ในธีมงานวัดที่อยุธยา ได้ออกมาโพสต์ภาพงานดังกล่าวกับโต๊ะจีนที่ว่างเปล่า มีแขกนั่งอยู่ไม่กี่คน พร้อมกับระบุข้อความว่า ขอบคุณแขกทุกคนค่ะ #เลิกจัดวันเกิดตลอดชีวิต ทั้งนี้นาราเคปกระเทยก็คอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวว่าไม่มีใครมา ซึ่งตอนที่เจ้าตัวโพสต์นั้นเป็นเวลาทุ่มกว่าๆเท่านั้น ซึ่งก็มีเพื่อนๆหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าใจเย็นๆกำลังไป ขณะแฟนๆก็เป็นห่วงให้กำลังใจ บางก็เข้ามา happy birthday นารากันด้วยขณะเดียวกันนาราก็ขึ้นข้อความลงสตอรี่ว่าวันเกิดนาราไม่มีย้อนกลับใครทั้งสิ้น เกิดวันเดียวไม่มาก็คือจำแค้นไปเลย เพราะคนอื่นเขามาจากใต้จากกทม เขายังมีเวลา เขาตกงานยังมาหากันเลย พวกหล่อนได้จากฉันกันไปเท่าไหร่ อย่ามาหวังเอาแต่ได้ จากนั้นก็มีคนที่มางานวันเกิดนาราไม่ได้ แต่ส่งข้อความมาอวยพร บ้างก็โอนเงินมาให้เป็นของขวัญวันเกิด ซึ่งนาราก็ได้โพสต์ขอบคุณหลายๆคนก่อนที่ล่าสุดนาราจะขึ้นสตอรี่ว่าคิดอะไรคิดมาย้อนหลังกันนะ หลายคนติดธุระแต่ก็มาเจอกันหลังๆ จอยกันกี่ครั้งก็ได้ เกิดทุกวันมามา และอีก 10 วันปาร์ตี้ย้อนหลังนารา FC มาได้ทุกคนให้คนละ 1,000 ฟรีตลอดงาน สนุกเผื่อใครติดงานมาไม่ได้ รักกัน เป็นการประกาศชัดว่าเกิดได้ทุกวันจัดใหม่ก็ได้ พร้อมจบดราม่าลงด้วยดี